สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนแล้วก็ท่านผู้ชมที่สนใจทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งครับกับอยู่วังน้ำเขียว Channel นะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมารื้อไข่บอนกระดาษด่าง นะครับ ไม้ด่างที่เป็นที่นิยมกันอยู่ในตอนนี้นะครับ ก็ต้นที่จะรื้อไข่นะครับ ก็คือต้นนี้เลยนะครับ ก็ปลูกมาได้ สี่เดือนเศษๆนะครับต้นนี้ ซึ่งถือว่าเป็น ต้นบอนกระดาษด่างที่มีความสมบูรณ์มากนะครับ เมื่อเทียบกับอาอายุที่ปลูกนะครับ ก็ก่อนที่จะรื้อนะครับ จะให้เพื่อนๆดูพัฒนาการ ของต้นบอนกระดาษด่างต้นนี้นะครับ ภาพนี้ครับถ่ายเมื่ออายุสามเดือนนะครับ จะเห็นได้ว่า แตกต่างกันอย่างมากนะครับ ก็เท่าที่ดูก็มีอยู่สามใบกับอีกหนึ่งหลอดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูภาพตอนที่อายุสองเดือนนะครับ ก็ นี่นะครับเพื่อนๆ ต้นบอนกระดาษเมื่ออายุสองเดือนก็มีอ่ะ มีลักษณะแบบนี้นะครับ ก็ถือว่าโตไวจริงๆนะครับ ก็ถึงเวลารื้อไข่แล้วนะครับ ก็มาชมพร้อมกันนะครับ ก็ให้เพื่อนๆได้ชมนะครับว่าไข่ ต้นบอนกระดาษด่างแค่อายุสี่เดือนเศษๆนิดๆนะครับ ว่ามันจะมีไข่ไหมนะครับ เพราะว่าบางคนก็บอกว่าปลูกมาหลายเดือนแล้วก็ต้น ใหญ่กว่านี้นะครับ บางคนก็ไม่มีไม่มีไข่เลยนะครับ เราก็อยากรู้ว่าอืม เราปลูกมาได้สี่เดือนเนี่ยมันจะมีไข่กี่ลูกกี่ใบนะครับ เรามาลุ้นกันนะครับ ก็ดึงออกมาแล้วครับ ก็โอ้โหเห็นนะครับ เห็นแวบๆแล้วนะ เท่าที่ตาเห็นก็มีประมาณ สองสามไข่แล้วนะครับ ก็ตอนนี้ก็กำลังล้วงอยู่ครับ ล้วงดินหา ว่ามันมีไข่ที่มัน ยังตกค้างอยู่หรือเปล่านะครับ เพื่อจะเป็นการขยาย ต้นบอนกระดาษด่างให้ได้จำนวน หลายต้นนะครับ ก็เรามาลื้อกัน ล้วงดินกันดูนะ เผื่อมีนะครับ แต่เท่าที่รู้ก็เห็นอยู่แล้วแหละในอยู่ในต้น ต้นบอนนะครับ ก็รื้อแล้วในกระถางมันไม่มีแล้วนะครับ ก็เลยมา นำเอาอยู่ใน รากของต้นบอนเลยนะครับ ทำการหัก อ่านี่ครับ นอกจากมีไข่มันแล้วมันก็เรียกว่า น่าจะเป็นไหลนะครับเพื่อนๆไหลนี่เราก็ลองทดลอง หักเอามาปลูกดูนะครับ นะ เห็นบางคนก็บอกว่า ไหลมันก็สามารถปลูกได้เหมือนกัน เรามาดูกันว่ามันจะได้กี่ ไข่เขาเรียกเป็นฟองหรือเปล่านะครับ มันจะได้กี่ลูกนะครับนะเรามาลุ้นกัน นะครับ ก็สรุปแล้วนะครับได้ทั้งหมดนะครับ แปดใบนะครับไข่บอนกระดาษด่างต้นนี้นะครับอายุสี่เดือนเศษนะครับก็ถือว่า คุ้มค่าต่อการ รอคอยนะครับ ก็สุดท้ายนี้ครับขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามรับชม การรื้อไข่บอนกระดาษด่างนะครับในคลิปนี้ ก็ฝากเพื่อนๆกด Subscribe กดติดตามกดแชร์ช่องโยวังน้ำเขียว Channel ด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาด การทำคลิปในคลิปต่อไปนะครับหลังจากที่รื้อไข่แล้วนะครับ ต้นบอนกระดาษด่างต้นนี้นะครับก็จะทำการขายนะครับ เพื่อนๆว่าต้นบอนกระดาษที่รื้อไข่ไปแล้วต้นนี้จะมี จะขายได้ราคาเท่าไหร่นะครับก็โปรดติดตาม กันนะครับในคลิปต่อไปนะครับ ก็ฝากไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ